สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ สาม สิงหาคมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ฝนฟ้าวันนี้นะคะ หย่อม เก้าสิบหก ดับเบิลยู ค่ะ ก่อตัวในทะเลจีนใต้ตอนบนหรือจีนตอนใต้ค่ะ แล้วก็มีหย่อมโลนะคะ ได้ก่อตัวในอ่าวเบงกอลค่ะ ซึ่งการก่อตัวในครั้งนี้นะคะ จะทำให้ลมมรสุมแรงขึ้นค่ะ ทำให้บ้านเรานะคะ ก็ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นมากขึ้น ในช่วงเช้านะคะ ก็เริ่มก่อตัวใกล้อ่าวไทยตอนบน ภาคตะวันออก แล้วก็ขึ้นไปตกทางภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคเหนือในช่วงบ่ายค่ำค่ะ และหย่อม เก้าสิบหก ดับเบิลยู นี้นะคะ ที่ได้ก่อตัวขึ้น หลายสำนักค่ะ ไม่ว่าทั้งจะเป็น เจ ที ดับเบิลยู ซี อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส นะคะ ก็ให้ตรงกันค่ะว่าหย่อม เก้าสิบหก ดับเบิลยู นี้จะทวีกำลังขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ ใน สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า และการก่อตัวในครั้งนี้นะคะ เหมือนที่นุ้ยได้บอกไปว่าจะทำให้ลมมรสุมเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้บ้านเรามีฝนตกชุกหนาแน่นมากขึ้นค่ะ ทะเลก็มีคลื่นลมแรงขึ้นด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนค่ะ เฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนที่สะสมด้วยนะคะ ข้อมูลและเส้นทางยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ นุ้ยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนอีกครั้งถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันกันค่ะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันออก โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายนะคะจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเลยนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดงนะคะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองนะคะ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และตากค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และฉะเชิงเทราค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ จบพยากรณ์อากาศ ถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหนนะคะ เขียนมาบอกนุ้ยได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ เขียนเข้ามาคุยกันได้นะคะว่าสภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง และพบกับนุ้ยได้ใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย